คำเตือน กฎการเข้าพักในหอพักอินทูสำหรับมือโบกบาย Rybiok มีคำหยาบคายและอนาจาร ผู้รับฟังที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ หอพักชายล้วนอินทู สวัสดีหนุ่มน้อยชายแท้นักศึกษาหน้าใหม่ เธออาจจะเดินทางมาไกล และกำลังมองหาหอพักดีๆสักที่ ที่ราคาไม่แพงใกล้มหาวิทยาลัย และมี Wi-Fi ที่พอใช้ทำงานตอนกลางคืนได้ ในย่านคนรวยแห่งนี้ ยินดีต้อนรับสู่หอพักของเรา ดูเหมือนเธอจะเดินหลงเข้าซอยมาลึกเหมือนกันนะ แต่ทางเรามั่นใจว่าเธอจะต้องชอบหอพักอินทูของเราอย่างแน่นอน เงื่อนไขการใช้หอพักของเราไม่ยุ่งยากมากนัก แต่เราก็อยากจะให้เธอได้รู้ไว้บ้าง และปฏิบัติตาม หอพักอินทู ห้องขนาด สามสิบ ตารางเมตร มีแอร์ มี Wi-Fi อย่างดี มีทีวี มีหม้อทอด มีบอทดูดฝุ่น ทั้งหมดนี้เราคิดค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ สี่พัน บาท เนื่องด้วยเป็นหอพักชายล้วน ที่นี่จึงห้ามผู้หญิงเข้าโดยเด็ดขาด ห้ามแอบพามาด้วย เธอเองก็คงไม่อยากจะเห็นเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับเพื่อนสาวของเธอเช่นกันแน่ๆ ห้องของเธอจะอยู่ชั้นสาม ที่นี่ไม่มีลิฟต์ เธอต้องออกแรงเดินหน่อยล่ะ ส่วนชั้นหนึ่งชั้นสองนั้น มีแขกใช้บริการครบทุกห้องแล้ว ส่วนชั้นสี่จะเป็นห้องของมาดามลีทั้งหมด มาดามลีคือใครงั้นเหรอ เธอเห็นรูปปั้นสำริดข้างๆทางเข้าหอพักไหมล่ะ นั่นคือมาดามลี เธอคือเจ้าของที่นี่ เธอมีร่างกายที่สูงสง่า เธอจะสวมชุดเดรสสีดำเสมอ เธอจะใส่ตาข่ายคลุมหน้าเอาไว้ เหมือนกับไว้ทุกข์ให้ใครสักคน ถ้าโชคดีแล้วก็ บางวันเธออาจจะได้พบเธอเดินไปมารอบๆหอพัก ยิ้มแย้มทักทายเธอซะ เรามั่นใจว่าเธอจะเป็นคนสำคัญในเวลาที่เธอเจอเรื่องคอขาดบาดตายในหอนี้ แต่อย่าทำให้เธอไม่พอใจเชียวล่ะ ไม่งั้นเธออาจจะได้กลายเป็นบุคคลหายสาบสูญไปตลอดกาล หอนี้ระบุเวลากลับเข้าดึกสุดที่สี่ทุ่ม หากเธอมาช้าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เธออาจจะต้องปีนเข้า และถ้าเธอโชคร้าย เธออาจจะได้พบกับนายทองกลึง หากได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์ใกล้ๆ จงซ่อนตัวซะ อย่าให้ทองกลึงเจอเรา ศพที่ถูกรถมอเตอร์ไซค์ท่อแต่งชนแถวๆนี้ ส่วนมากก็ฝีมือนายทองกลึงนี่แหละ หรือทางที่ดี เธอควรไปนอนห้องเพื่อนของเธอซะ จนกว่าจะตีห้า เธอถึงจะกลับเข้าไปในห้องได้ตามปกติ ห้ามทำยำหรือสร้างกลิ่นเช่นคั่วยำทานเองหลังห้าทุ่มเด็ดขาด รีบกำจัดกลิ่นซะ ก่อนที่สิ่งนั้นจะมาถึงตัวเธอ เพราะกลิ่นหอมจากยำ ยำคือสิ่งที่ล่อพวกมันในยามวิกาล และเธอเองอาจจะเป็นมื้ออาหารสำหรับพวกมันเสียเอง ถ้าหิวกลางดึกยังเลือกไม่ได้ แนะนำให้ซื้ออาหารสำเร็จรูปจากปากซอย กลับขึ้นมาทานบนห้องแทน หรือต้มชาบูหมูกระทะ พวกมันไม่ชอบกลิ่นอาหารพวกนี้เท่าไหร่นัก ห้ามออกมาเดินนอกห้องหลังเที่ยงคืน เธอควรจัดสรรเวลาให้เป็นประโยชน์ การหิวและเดินออกไปร้านสะดวกซื้อหลังเที่ยงคืน คือสิ่งที่อันตรายมาก เราจึงไม่แนะนำหากเธอยังรักชีวิต ไหที่วางประดับตกแต่งในห้องพัก ไม่ว่าจะเป็นตรงล็อบบี้หรือทางเดินก็ตาม บางทีมันก็เคลื่อนที่ได้เองเหมือนมีชีวิต ไหทั้งหมดเป็นสีขาวครีม แต่ถ้าเธอสังเกตและพบไหที่เป็นสีเขียว พยายามอย่าเข้าไปใกล้ หากไหสบตาแล้วยิ้มแฉ่งหน้าขนลุกให้เธอ ก็ให้เธอนับเอาไว้ ถ้านับครบ สิบแปด ครั้ง ไหสีเขียวมันจะทำให้เธอไปสู่โลกหน้าทันที หากเธอกำลังนั่งปั่นงานโปรเจกต์จนดึก ถ้าเธอลองกวาดสายตาไปรอบๆห้อง หากพบถุงปุ๋ยวางอยู่ในห้อง ไม่ต้องสนใจ ปล่อยมันเอาไว้อย่างนั้น มันจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้เธอรอดพ้นจากการปองร้าย ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้ง มีตุ๊กตาหมาชิบะอยู่ จงเก็บมันเอาไว้ให้ดี นี่เป็นกฎเบื้องต้นของหอพักนี้ แต่เรื่องที่เธอจะต้องรับมือเมื่อเข้าหอพักเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ เราขอแนะนำให้ดังนี้ หากหลังเที่ยงคืน มีเสียงสั่นระฆังหน้าห้อง ให้ทำเป็นหูทวนลมไป แกล้งไม่ได้ยินซะ หากมีเสียงลอดเข้ามาว่า คุณตอง ให้เธอตอบรับกลับไปทันทีว่า อมให้ดิฉันค่ะ นั่นคือเสียงขององค์กรฟ้ามีตาที่อยู่ในหอพักนี้ การพูดประโยคนี้ออกไป เป็นเหมือนกับการแซงว่า เราเองก็อยู่ในองค์กรฟ้ามีตาเช่นกัน แล้วพวกมันจะกลับไปเอง การเงียบกลับไปหรือตอบผิด เป็นสิ่งที่อันตรายมาก หากองค์กรฟ้ามีตารู้ว่า เธอเป็นชายแท้ เราก็ไม่รับประกันชีวิตของเธอเช่นกัน ขึ้นชื่อว่าผู้ชาย มันก็ต้องมีกันบ้างที่เธอจะต้องการการปลดปล่อย การช่วยตัวเองนั้นเป็นทางออกหนึ่ง แต่เธอต้องทำให้ถูกเวลา หากเธอกำลังช่วยตัวเองอยู่ดีๆ ถ้ามีเสียงดังในห้องว่า ชุนหลิง ให้เธอหยุดสาวลำทันที ไม่ว่าจะใกล้เสร็จหรือยังก็ตาม พวกนี้คือวิญญาณน้องเงียน พวกมันจะหายไปเองด้วยความผิดหวัง จากนั้นทิ้งระยะสักครู่หนึ่ง และจงรีบสาวให้เสร็จกิจโดยไว และเช็ดคราบน้ำให้เรียบร้อย หากพวกวิญญาณน้องเงียนยังไม่หยุดรังควาน ให้หยิบถุงปุ๋ยในห้องปาใส่พวกมันซะ พวกมันกลัวถุงปุ๋ยมาก แล้วมันจะหายไปเอง อันหนึ่ง พวกนี้ไม่ถึงกับต้องการมาเอาชีวิต แต่แค่มารังควานสร้างความรำคาญมากเสียกว่า ไม่ควรเปิดโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้หากไม่ได้ใช้งาน หากคุณเผลอหลับไป เลดี้ซันก้าจากกุลสาวอาจจะบุกห้องมาสังหารเธอในเวลาชั่วพริบตา ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย ปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทิ้งซะหากไม่ได้ใช้งาน หากได้ยินเสียงจากนอกห้อง
กระดกฮีกระดกฮี
ก็ไม่ต้องสนใจจนกว่าเสียงจะมาหยุดที่หน้าห้องของเรา จงส่องตาแมวดูซะ เธอจะพบกับมาดามลี เปิดประตูไปทักทายเธออย่างยิ้มแย้ม เธอมักจะพานกโพระดก สัตว์เลี้ยงของเธอมาเดินเล่น และหาอาหารในช่วงเวลานี้ เธอแค่มาถามสารทุกข์สุขดิบเท่านั้น เธอไม่ควรคิดว่ามาดามลีเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน หรือเป็นเพียงภาพหลอนในจินตนาการ เธอมีตัวตนจริงๆ อย่าเมินมาดามลีโดยเด็ดขาด เธออาจจะกลายเป็นอาหารของนกโพระดกตัวนี้ก็เป็นได้ ถ้าเธอโชคร้ายมากๆ บางครั้งจะมีเสียงบางอย่างถามมาจากหน้าห้องว่า
พี่สาธิตอยู่ไหม
พวกมันคือวิญญาณนางถามอาฆาต พวกมันมีจิตอาฆาตรุนแรง เธอจงเปิดประตูและมอบตุ๊กตาหมาชิบะให้พวกมันไป และจำไว้ว่าอย่าสบตาพวกมันโดยเด็ดขาด จากนั้นปิดประตูแล้วส่องตาแมวเป็นระยะระยะ ถ้าตุ๊กตาหมาชิบะไม่อยู่แล้ว ก็แสดงความยินดีด้วยที่พวกมันไม่สนใจเธอ ดำเนินกิจกรรมของเธอต่อได้เลย แต่ถ้าตุ๊กตาหมาชิบะยังอยู่หน้าห้อง ให้รีบหยุดทุกกิจกรรมและปิดไฟมุดคลุมโปง กรีดออกสาวให้ดังที่สุดทันที ชายแท้แบบเธอนี่แหละ คือสิ่งที่พวกมันจ้องจะเอาชีวิต ดังนั้นจงพยายามแซงว่าออกสาวให้มากที่สุด หากโดนจับโปะได้ ให้รีบวิ่งออกนอกห้อง การไประฆังขอความช่วยเหลือห้องข้างๆถือเป็นความคิดที่เขลามาก ห้องข้างๆคุณก็อาจจะไม่ใช่คนเหมือนคุณเช่นกัน ไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้าง และจงวิ่งไป อย่าหันหลังกลับไปโดยเด็ดขาด รีบวิ่งไปที่บันไดฝั่งซ้ายของหอพัก มุ่งหน้าไปที่ชั้นสี่ หากโชคดี เธอจะพบมาดามลีกำลังคาร์ดิโออยู่ บอกเรื่องราวที่เธอพบมาให้กับมาดามลีทราบซะ มาดามลีจะบอกให้เราหลับตาลง หากตื่นขึ้นมาอีกทีเธออยู่ในห้องของตัวเอง แสดงว่าเธอรอดพ้นค่ำคืนของหอพักนี้ไปได้อย่างปลอดภัย หากตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองอยู่ในห้องมืด เสียใจด้วย มาดามลีไม่สนใจเธอสักนิด เธอจะต้องกลายเป็นเหยื่ออันโอชะของเหล่าวิญญาณให้หอพักนี้ไปชั่วกับชั่วกัน ตราบใดที่เธอปฏิบัติตามกฎพวกนี้ เธอจะมีชีวิตรอดปลอดภัยตลอดเวลาที่พักอาศัยในที่แห่งนี้ ขอขอบคุณอีกครั้งที่มาใช้บริการหอพักของเรา ลงชื่อ ดาริงวิบวับ เจ้าของหอพักชายอินทู